ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ ตอนที่ 2 พ่อใหญ่งูให้ก้อนเหล็กไหล พ่อใหญ่งูบอกว่าไม่กล้าทำนายไว้ดอก อาจมีคนรุ่นใหม่เผาทุ่งทำนาไร่ หรือมีคนตั้งบ้านเรือนขึ้นก็ได้ ต่อจากนั้นอาจจะกลายเป็นทุ่งกุลาหัวเราะ หรือไม่ก็อาจมีคนบนดาวไก่ ดาวไถ ดาวจระเข้ลงมาบุกเบิกสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ก็ได้ ดวงดาวที่ว่านี้พวกสูเคยเห็นหรือเปล่า เคยเห็นตอนกลางคืน บางดวงก็เห็นตอนเช้ามืดสุกใสสกาวพราวตาทีเดียว นายภูบอก นั่นแหละเขาเรียกว่าดาวเพชรหรือดาวศุกร์ มีคนบนดวงจันทร์ไหม แสงฟ้าถาม พ่อใหญ่บอกว่าไม่แน่ รู้เพียงว่าบนท้องนภาอากาศ ซึ่งเรียกว่าจักรวาล มีดวงอาทิตย์อยู่หลายหมื่นดวง ถ้ามันลอยมาใกล้โลกมนุษย์ของเรา โลกเราจะไหม้เป็นจุณในพริบตา ขนาดดวงอาทิตย์ลูกเดียวก็ร้อนแรงที่สุดแล้ว น่ากลัวเหลือเกิน หินพึมพำ ไม่ต้องกลัวหรอก ดวงอาทิตย์ก็มีประโยชน์ มันสร้างโลกมนุษย์ และป่าไม้ ทั้งแม่น้ำให้เกิดมีในโลกทุกวันนี้ พากันรู้ซะ หินพูดว่า ไม่เคยรู้เลย ได้ฟังผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ผู้สร้างโลกสร้างมนุษย์ให้เกิดขึ้นมาคือพระอินทร์ที่อยู่เมืองสวรรค์ชั้นฟ้า มันเป็นความเชื่อของคนพวกหนึ่งอยู่ทางเมืองอินเดีย ที่เรียกว่า พวกเรานับถือศาสนาพราหมณ์ แสงฟ้าพึมพำขึ้นว่า ศาสนาพราหมณ์ พ่อใหญ่เล่าต่อว่า ศาสนาพราหมณ์เกิดภายหลังพระพุทธเจ้าของเรา มีคนนำมาเผยแพร่จึงมีคนนับถือ มีการบูชาเทพเจ้า วิงวอนขอร้องจากพระเจ้าต่างๆ เป็นพิธีศาสนาพราหมณ์ทั้งนั้น ศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์อย่างไหนดีกว่ากัน หินถาม พ่อใหญ่อธิบายว่าดีทั้งสองศาสนา และยังมีอีกศาสนาหนึ่ง คือศาสนาฝรั่ง ทุกศาสนาสอนให้มนุษย์เป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่ทำลายโลก ไม่ทำลายมนุษย์และป่าไม้แม่น้ำลำธาร สอนให้มนุษย์รักกันเสมือนพี่น้อง แต่ศาสนาที่ว่านี้ผิดกับศาสนาพุทธที่ว่าผู้สร้างโลกและมนุษย์คือพระผู้เป็นเจ้า ส่วนศาสนาพุทธนั้นสอนไม่ให้คนเชื่องมงาย สอนให้คนพิสูจน์เรื่องราวต่างๆให้เห็นกับตาแล้วจึงเชื่อ และสอนว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เคยได้ฟังหรือไม่ แกเน้นเสียงหนักแน่น เคย แล้วเมืองสวรรค์กับเมืองนรกมีจริงไหม ถ้ามีจริงมันอยู่ที่ใด หนนี้ภูถามอีก พ่อใหญ่พูดเสียงดังอีกว่า มีแต่พระพุทธเจ้าของเราบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ส่วนศาสนาพราหมณ์ที่ผู้คนนับถือนั้นบอกว่าเมืองสวรรค์กับเมืองนรกอยู่ในชมพูทวีป ป่าใหญ่มีภูเขาเลากา นับแสนลูกอยู่กลางเมืองอินเดีย ผู้เป็นใหญ่เมืองสวรรค์ชื่อว่าพระอินทร์หรือพระอิศวร ส่วนเมืองนรกอยู่ใต้เมืองสวรรค์ลงไปอีก มีท้าวยมบาลเป็นหัวหน้าปกครอง อยากมีปีกบินคือนกเสียจริง จะได้ไปเที่ยวเมืองนรกกับเมืองสวรรค์ แสงฟ้าพูดอย่างกระตือรือร้น สูไม่มีสิทธิ์ไปเห็นหรอก นอกจากจะทำแต่ความดีจึงจะได้ไป ส่วนเมืองนรก เขาใช้เป็นที่คุมขังคนชั่ว ท้าวยมบาลใช้ให้ยมบาลลงมาดูแลมนุษย์ทุกวันนี้ทุกวันคืน เห็นใครชั่วช้ามากๆ ก็นำตัวไปลงนรก ลางคนอายุยังน้อยก็ถูกยมบาล เอาตัวลงไปเพราะ พญายมบาลเห็นว่า ขืนให้อยู่ต่อไปก็อาจทำลายโลกทำลายผู้คน แล้วคนจากเมืองสวรรค์มาเที่ยวในโลก ของเราไหม พ่อใหญ่ตอบว่า มีทุกวันทุกคืน แต่ไม่มีใครเห็นด้วยตาเปล่า บางทีมากับสายฟ้าแลบ และเสียงฟ้าผ่า ผู้มาจากเมืองสวรรค์เรียกว่าเทวดา เป็นคนรับใช้ของพระอินทร์อีกต่อหนึ่ง อย่าสับสน ที่เล่าเรื่องนรกและสวรรค์นี่ เรื่องของศาสนาพราหมณ์เท่านั้น ส่วนศาสนาพุทธมีแต่สอนให้คนรู้ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พ่อใหญ่งูพยักหน้าหงึกงัก แล้วเล่าต่อว่า อันว่าทุ่งกุลาร้องไห้ทุกวันนี้ ยังเป็นทุ่งอันลี้ลับมหัศจรรย์อยู่ ไม่มีใครกล้าเอาชีวิตไปทิ้งในทุ่งให้เป็นเหยื่อแร้งกา แม้พระธุดงค์ ทรงศีลบุกเข้าไปโปรดสัตว์ ก็ยังไม่รอดกลับมา ผีสางนางไม้ดุร้ายที่สุด ตอนต้นของทุ่งนี้เป็นดงหญ้าทึบสูงต่ำสลับ กันไป ใต้ต้นหญ้าน้ำขังอยู่ตลอดปี มีงูทั้งสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดเยอะแยะไปหมด ตอนใต้ของทุ่งกุลา ติดกับตอน กลางทุ่ง มีฝูงนกยูงหลายสี งามนับ เป็นหนึ่งในโลก เคยมีนักจับ นกยูง นำไปขายให้พ่อค้า จากเมืองจีนให้ราคาดี แต่ทุกวันนี้ ไม่มีใครเข้าไปจับนกยูงอีกแล้ว นอกจากนกยูงแล้วยังมีนกยักษ์ใหญ่ ตัวใหญ่เท่ากับลูกวัว บินไปมาเสียงดัง หึ่งหึ่ง ส่วนตอนกลางทุ่งกุลา เป็นทะเลทรายทั้งนั้น มีดินทรายไหลไปไหลมาเหมือนกระแสน้ำในทะเล ผู้คนเรียกว่าทรายไหลแล้ง หมายความว่า มันมัก ไหลในหน้าแล้ง บางวันลมพัดฝุ่นทรายคลุ้ง ไป บนท้องฟ้ามองเห็นเป็นลำยาวใหญ่ แต่ก็มีบ่อน้ำใสอยู่เป็นหย่อมๆ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับเทวดาไปดื่มกิน มีต้นไม้ชนิดหนึ่งเกิดขึ้น คือต้นตะบองเพชร บางพันธุ์มีดอก เดือนเมษาหน้าร้อน มีฝูงนกสีสวย ทั้งแมลงภู่ไปชม เสียงดังหึ่งๆทั้งวัน แมลงบี้ที่คนภาคอื่นเรียกว่าผีเสื้อสวยงาม มีอยู่ที่นั่นแห่งเดียว เอาเป็นว่าจากชายทุ่งที่นี่ลงไปสุดทุ่งทะเลทรายกว้างไกลนับร้อยโยชน์ เคยมีพระธุดงค์เดินเท้าจากทะเลทรายมาถึงหมู่บ้านฟ้าแตกนี้ เสียเวลา2 ปี แล้วทีนี้ต่อจากทุ่งทะเลทรายไปอีกเป็นป่าไม้สูงต่ำสลับกันไป มีสัตว์ใหญ่หลายพันธุ์ชุกชุมที่สุด เช่นวัวกระทิง แรด อีเก้ง กวาง เสือโคร่ง หมีควาย หมีคน และอีเห็น แต่ละตัวเท่าจอมปลวก